ยกตัวอย่างง่ายๆที่สุดเลยข้อสอบเนติบัณฑิตก็เคยออกไปแล้วผู้ดูแลความปลอดภัยประจำสระว่ายน้ำท่านจะเห็นได้ว่าเขามีหน้าที่โดยเฉพาะเจาะจงที่จะต้องป้องกันไม่ให้คนที่มาว่ายน้ำได้รับอันตรายหรือถึงแก่ความตายถูกไหมฮะซึ่งหน้าที่นั้นก็คือหน้าที่ที่เกิดจากการยอมรับนั่นเองไม่ว่าเขาจะได้รับเงินค่าตอบแทนหรือไม่ได้รับเงินค่าตอบแทนไม่สนใจ ถือว่าเขามีหน้าที่โดยเฉพาะเจาะจงแล้วซึ่งถ้าเขางดเว้นต่อหน้าที่นั้นมันก็มีการกระทำโดยงดเว้นเกิดขึ้นแล้วอย่างเช่นความผิดฐานฆ่าผู้อื่นตามปอมาตราสองแปดแปด ผู้กระทำก็คือผู้ใดการกระทำก็คือการฆ่าวัตถุแห่งการกระทำก็คือผู้อื่นถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้านายกอไก่เอาปืนไปยิงศพ เนี่ยไหมถ้าเราพิจารณาจากทางกายภาพถ้าเราพิจารณาจากสิ่งที่เราเห็นมันคือการที่กอไก่เอาปืนไปยิงศพ ถ้าผมบอกว่านายกอไก่ เอาไม้จิ้มฟันท่อนเล็กๆไปวางขวางรางรถไฟไว้ลองนึกภาพตามนะฮะนายกอไก่เอาไม้จิ้มฟันท่อนเล็กๆไปวางขวางรางรถไฟเอาไว้ โดยที่ต้องการที่จะให้รถไฟตกราง ต้องการที่จะให้รถไฟตกรางเลยนะครับ ถามว่ากอไก่ผิดสองสามศูนย์ไหม ท่านจะเห็นได้ว่าตัวอย่างนี้กอไก่ไม่ผิดสองสามศูนย์นะครับ เพราะวินยูชนใครๆก็รู้ว่าเพียงแค่ไม้จิ้มฟันเนี่ยมันทำอะไรรถไฟไม่ได้หรอกครับเพียงแค่รถไฟวิ่งมาเนี่ยมันก็กระเด็นออกไปหมดแล้ว ถูกไหมฮะ วินยูชนเห็นว่ามันไม่น่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่การเดินรถไฟเลย เพราะฉะนั้นนายกอไก่ก็ไม่ผิดสองสามศูนย์ดังนั้นห้าสิบเก้าวรรคสามเมื่อไม่รู้ย่อมไม่เจตนา จำเลยไม่ผิดสองแปดแปดครับเพราะจำเลยไม่ได้เจตนาจำเลยไม่ผิดสองแปดแปดแต่อย่าลืมหกสิบสองวรรคสอง ความไม่รู้นั้นเกิดขึ้นเพราะความประมาทเพราะคุณไม่ดูให้ดีถ้าคุณเช็คชีพจรเขาถ้าคุณดูให้ดีกว่านี้คุณก็จะรู้ว่าเขายังไม่ตายถูกไหมครับนั่นแสดงว่าความไม่รู้เกิดขึ้นเพราะความประมาทหกสิบสองวรรคสอง ทำให้จำเลยต้องรับผิดตามปอมาตราสองเก้าหนึ่งจำเลยก็เลยมีความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตายนั่นเองฎีกานี้ จำเลยไปกระทำชำเราเด็กครับ แล้วเด็กที่ถูกจำเลยกระทำชำเราเนี่ยมีอายุเพียงแค่สิบสองปีเศษ แสดงว่าเด็กที่ถูกจำเลยกระทำชำเราเนี่ยมีอายุยังไม่เกินสิบสามปีถูกไหมครับ ถ้าวิเคราะห์ตามหลักกฎหมายปัจจุบันมันจะมีมาตรา สองแปดห้าทับหนึ่ง จำเลยจะมาอ้างว่าจำเลยเข้าใจว่าเด็กคนนี้อายุสิบหก สิบเจ็ดไม่ได้แล้ว ถูกไหมฮะคุณอ้างห้ามความไม่รู้อายุของเด็กเพื่อให้พ้นจากความผิดนั้น คุณจะมาอ้างห้าสิบเก้าวรรคสามว่าคุณไม่รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบภายนอกของความผิดฐานกระทำชำเราเด็กไม่รู้ว่าเด็กมีอายุยังไม่เกินสิบห้าปีเพราะเข้าใจว่าเด็กมีอายุสิบเจ็ดปีสิบแปดปีอ้างไม่ได้แล้วครับ ท่านจะเห็นได้ว่าหลักประการแรก ไม่รู้ย่อมไม่เจตนาตามมาตราห้าสิบเก้าวรรคสาม รู้เท่าใดมีเจตนาเท่านั้นนี่คือหลักจากมาตราห้าสิบเก้าวรรคสามนำไปบวกกับหกสิบสองวรรคท้าย แล้วหลักประการที่สามหลักประการที่สามไม่ต้องอ้างตัวบทครับ เป็นหลักทั่วๆไปรู้เท่าใดมีเจตนาเท่านั้นแต่ต้องไม่เกินความเป็นจริง พูดง่ายๆจะผิดฐานฆ่าบุพการีตามสองแปดเก้าอนุหนึ่งได้สิ่งที่ถูกฆ่าจะต้องเป็นบุพการี ถ้าทนายจำเลยอ้างว่า ไม่ได้มีเจตนาทำให้เสียทรัพย์ ศาลฎีกาก็จะบอกว่ามันก็เป็นเจตนาทำให้เสียทรัพย์โดยเล็งเห็นผลนั่นแหละ นึกออกไหม ถ้าทนายจำเลยอ้างว่า เจตนาทำให้เสียทรัพย์เฉยๆแต่ไม่ได้มีเจตนาฆ่าเลยศาลฎีกาก็จะบอกว่ามันก็เป็นเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลนั่นแหละเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย การที่ศาลฎีกาบอกว่าเป็นเจตนาฆ่าโดยประสงค์ต่อผลเล็งเห็นผลเจตนาทำให้เสียทรัพย์โดยประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลมันก็ขึ้นอยู่กับทางนำสืบขึ้นอยู่กับข้อต่อสู้ของทนายจำเลยด้วย ข้อแรกเลยครับมันจะไม่มีการอ้างป้องกันจำเป็นบันดาลโทสะเด็ดขาด ข้อที่สองถ้าเป็นการกระทำความผิดโดยความประมาทมันจะไม่มีเรื่องตัวการผู้ใช้ผู้สนับสนุนรวมไปถึง innocent agent หรือที่เราเรียกกันว่าผู้กระทำความผิดโดยอ้อม ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความประมาทนะฮะไม่มีตัวการผู้ใช้ผู้สนับสนุนไม่มีผู้กระทำความผิดเองโดยอ้อมนะครับ ข้อที่สาม พูดไปแล้ว การกระทำโดยประมาทมันโอนไม่ได้เพราะฉะนั้นการกระทำโดยประมาทไม่มีพลาดประมาทไม่มีพลาดเพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดครับจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกผิดสองเก้าหนึ่ง แต่ในส่วนของจำเลยที่สองซึ่งเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ศาลฎีกาเขาบอกว่าถึงแม้ว่าจำเลยที่สอง จะไม่ได้ประมาท ถึงแม้ว่าจำเลยที่สองจะขับรถมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วช้ากว่านี้ ถึงแม้ว่าจำเลยที่สอง จะเหยียบเบรกไม่ใช่เหยียบเบรกจะกำเบรกเมื่อถึงทางแยก เรียกไหมฮะ ถึงแม้จำเลยที่สองจะไม่ได้ประมาทรถบรรทุกมันเลี้ยวมาอย่างนั้นเนี่ยยังไงยังไงอุบัติเหตุมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่ดี รถบรรทุกเลี้ยวมาอย่างนั้นยังไงยังไงผู้ตายก็ต้องตายอยู่ดีโดนรถบรรทุกทับอยู่ดีฮะศาลฎีกาบอกว่าผิดสองเก้าศูนย์ทำไมถึงผิดสองเก้าศูนย์ศาลฎีกาเขามองอย่างนี้ครับเริ่มแรกมันคือการทำร้ายถูกไหมเมื่อเริ่มแรกมันคือการทำร้าย และสุดท้ายผลคือความตาย ทีนี้เหตุแทรกแซงตรงกลางเนี่ย มันคือการที่ตัวผู้กระทำความผิดเองเนี่ยเลือกที่จะอำพรางคดีด้วยการนำไปแขวนคอหรือนำไปถ่วงน้ำเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นเหตุแทรกแซงที่เกิดจากตัวผู้กระทำความผิดเองครับ แล้วเป็นเหตุแทรกแซงที่วิญญูชนสามารถคาดเห็นได้